สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปมื้อนี้ฝรั่งน้อย แอวกินบัวลอยอีกแล้วจ้า เพิ่นสิให้ข้อยเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นน่ะนะเพิ่นคิดว่ามันแบบเดียวกันเจ้าอย่าไปซื้อเด้อแบบเนี้ย เละหมดมันบ่เป็นก้อนให้พวกเจ้าดอกมันเละ เพิ่นก็ มาจกแป้งกินเด้อจ้า ปั้นให้เพิ่นอีกแล้ว เบิ่งมันยังบ่สุกอีหล่าเพิ่นคิดว่ามันสุกแล้วหั้นนะ ปั้นแล้วก็ต้องต้มไปเลยเด้อจ้ะ ถ้าบ่ซั้น เพิ่นสิหยิบไปกิน ปั้นแล้วก็ต้มไปเลย แป้งเนี่ยผสมง่ายๆเด้อจ้ะแป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวเลย แล้วก็ น้ำร้อนนะจ้ะที่ต้มอะนะ แรกๆก็ใส่ช้อนคน คนก่อนแล้วก็ ใส่มือ ปั้นให้มันเข้ากัน แป้งก็ส่ำนี้เด้อจ้ะกำลังปั้นดีเลยเหนียวส่ำนี้กำลังปั้นดีเลย ผสมแป้งเวลาเทน้ำก็ผสมลงทีละน้อยเด้อจ้ะอย่าอย่าลงเยอะ ลงทีละน้อยแล้วก็ใส่ ช้อนน่ะคน น้ำนี่เป็นน้ำร้อนเด้อจ้ะน้ำร้อนต้มน้ำร้อนนะจ้ะน้ำยังร้อนอยู่อะนะ ปั้นไปนำก็ต้อง หย่อนใส่ไอ้หม้อนำ บ่ซั้นฝรั่งน้อยหยิบไปกินเพิ่นคิดว่ามันสุกแล้วเนาะ มันยังบ่สุก มันลอยขึ้นมาแสดงว่า มันอ่าสุกแล้วเด้อจ้ะมันสุกทั้งหมดแล้ว เฮ็ดง่ายๆเด้อจ้ะบัวลอยเฮ็ดบ่ยาก ลืมผสม ไอ้สีมะลิให้เพิ่นอีกแล้ว มันมีสีมะลิสีใบเตย สีทุเรียน กินน่ะจ้ะผสมสีอาหารผสมขนม มื้อนี้ก็เฮ็ดให้เพิ่นเยอะแหน่เด้อจ้ะ ส่วนหนึ่งก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้อุ่นให้เพิ่นอีกส่วนหนึ่งก็สิต้มให้เพิ่นได้ยินบ่เพิ่นขู่กินแล้วบัดเนี่ย เพิ่นขู่กินแล้วเด้อ แม่ยังบ่ทันได้เฮ็ดน้ำหวานให้เลยอีหล่า กะทิก็ยังบ่ได้เอามาเจาะกระป๋องเลยอีหล่าเอ้ย อย่าปล่อยให้มันลอยนานเด้อจ้ะ ถ้าปล่อยให้มันลอยนานแล้วมันจะเละ เพราะว่าถ้าแป้งมันสุกแล้วมันก็สิลอยโตจั่งซี้ ตัวใดเอาลงไปใหม่ๆมันยังบ่สุก มันก็จะอยู่ก้นแหม มันยังบ่เบานะ งาน หาแต่งานให้แม่เฮ็ดเด้อ เที่ยงจนบ่ายโมงแล้วแม่ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเลยอีหล่าเอ้ย พาออกไปเดินสวนสาธารณะก็ไปเจอคนมีเซ็กกัน ผู้ใดพลาดคลิปไอ้ที่ไปสวนสาธารณะเจ้าพลาดอย่างแรงเลยเด้อจ้ะ ข้อยเสือกไปถ่ายเห็นเขาพอดีเนาะ ดีข้อยหันกล้องออกมาทัน ลูกข้อยนั่นล่ะพาเดินเข้าไป ข้อยให้เพิ่นเดินนำหน้าเนาะ เพิ่นก็พาเดินเข้าไป เพิ่นเห็นคนคุยกันน่ะนะ เพิ่นก็พาเดิน ไอ้เข้าไป ป๊าบไปเห็นช็อตเด็ดบัดนี้ ละออกจากกันแทบบ่ทัน โอ้ย ข้อยล่ะสิถูกหวยบ่ หรือว่าข้อยสิได้ไอ้เงินภาษีเด็กน้อย เพราะว่าเขาสิจ่ายทุกวันที่สิบห้าเนาะ อันนี้ก็วันที่สิบสาม มันก็ไปติดเสาร์อาทิตย์เนาะ สิบสี่ สิบห้า เดี๋ยวออกไปเบิ่งเมล เจ้าบ่ต้องห่วงเด้อลูกใหญ่ส่ำนี้ลูกข้อยก็กินได้ ถ้าเจ้าเบิ่งคลิปอันก่อนน่ะ เดี๋ยวข้อยก็สิตักแช่น้ำไว้ เพื่อให้เมือกมันออกนะ เดี๋ยวลูกข้อยก็สิอยากได้บัดนี้ บัดนี้ก็สิตักบัวลอยใส่ถ้วยให้เพิ่นเด้อจ้ะ เอาแช่น้ำไว้ให้เมือกมันออกเนาะ ครึ่งหนึ่งก็สิเอาไว้ให้เพิ่นกินมื้อหลังเด้อจ้ะ อันนี้ก็เอาให้เพิ่นกินไปก่อน มักกินแท้เด้อขนมบัวลอยนี่ กำลังเฮ็ดน้ำหวานให้เพิ่นอยู่เด้อจ้ะ น้ำเชื่อม แล้วก็สิตักใส่กล่องไว้ให้เพิ่นอีกส่วนหนึ่ง เพิ่นสิได้กินไอ้ไอ้มื้อรุ่น คาบใหม่ของเพิ่น ใส่ถ้วยน้อยก็คงพอแล้วมั้ง เอาพลาสติกซีลไว้ ใส่กล่องใหญ่เข้าตู้หลายมันบ่มีพื้นที่หั้นนะ อันนี้ก็ได้สองชุดเด้อจ้ะ สองถ้วยนี่ ก็ชุดหนึ่งให้เพิ่นกินก่อน อีกชุดหนึ่งก็เอาไว้ให้เพิ่นกินมื้อรุ่นมื้อใหม่ กับข้าวข่อยก็คาอยู่เด้อจ้ะ ไอ้แต่ส้มตำมื้อนี้ข่อยสิเฮ็ดส้มตำสปาเกตตีหั้นนะ ใส่เส้นสปาเกตตี I make a Thai sweet for my daughter. She asked again for Thai sweet. She love that. นี่เด้อเฮ็ดน้ำเชื่อมให้เพิ่นบ่หวานหลายเด้อจ้ะ พ่อก็เป็นเบาหวาน ไอ้ผู้ลูกก็สิเป็นเบาหวาน แม่ก็สิเป็นเบาหวานอีกละบัดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นกินเลยเนาะ เทน้ำเชื่อมให้เลาก่อนส่ำนี้พอแล้วนะ นี่เด้อจ้ะ ก็สิไปให้เพิ่นกินให้เพิ่นคิดว่ามันร้อนเด้อ มันบ่ได้ร้อน มันเย็นไหลล่ะ จุ้ย จุ้ย เดี๋ยวมี What happened? You show me? It's good?
Yes.
Hmm. อื้อหืออีหล่าอย่าซีดหลาย เดี๋ยวไอ้ เอฟ ซี อีหล่าเพิ่นสินั่งน้ำลายไหล เฮ้ย ผู้ใดเพิ่นเฮ็ดคลิปกินเพิ่นสิวิวตกเด้ออีหล่าแย่งซีนเพิ่นน่ะ อุ้ย มันร่วงไปอันนึงเสียดายแล้วลูก อีหล่าเสียดายเตี่ยบ่เป็นหยังดอกแค่ลูกเดียว อะ ปล่อยมันไปโลดลูก เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเห็นเพิ่นก็อยากกินนำแหล้วเนาะ ผีสางนางไม้เพิ่นเห็นแหม เพิ่นเห็นกินแซ่บกินอร่อยเพิ่นก็อยากกินนำแหล้วเนาะ ให้เพิ่นกินนำแหน่ แบ่งให้เพิ่นกินนำแหน่ บ่ต้องเสียดาย คุณน่ะ โอ้ อีหล่าเอ้ย คลิปกินเพิ่นสิวิวตก เมลิน่าถนัดขวาเด้อจ้ะ เพิ่นใช้ได้ทั้งซ้ายและขวา แม่ก็จ้วงตักนำแทบบ่ทัน โอ้ย หน่วยที่สองแล้วอีหล่า มันมื่นเนาะ เออ มันมื่นนะ หยิบมือซ้ายเด้อจ้ะ เอามาใส่มือขวา เอาเข้าปาก Yummy Yummy อือฮึ อือฮึ What you have to tell everyone? What you have to tell your F C? ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกการติดตามรับชมให้กำลังใจ วันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ แม่นบ่ แม่นบ่ อีหล่าก็สิบอกว่า อีแม่เว้าผิด อีแม่ต้องเว้าภาษาอีสาน อืม หมดแล้วเด้อจ้ะ หมดแล้ว